สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโตนะครับ รุ่น 214 ปีเกิดนะครับ สมเด็จโต ปี 2545 นะครับ รุ่นนี้หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ โอ้ยกล่องอัดไปยังไง รูปหล่อสมเด็จโตหลวงปู่หมุนปลุกเสกต่อโค้ด ระฆัง องค์เล็กกระทัดรัดนะครับเนี่ย ของผู้หญิงเด็กนะหรือไปเลี่ยมแขวนหน้ารถก็ได้นะครับสมเด็จโตปู่หมุนปลุกเสก พร้อมกล่องนะเอา400 บาทนะเอา400 บาท คำข้าวรุ่น2นะครับคำหมากคำข้าว รุ่น2คำหมากคำข้าว2เอาสัก800แล้วกันนะ สวยนะครับสวยอยู่ หลวงพ่อมากนะพระอุปัชฌาย์มาก นะหลังจาน กระดาษหนังไก่นะครับรูปถ่าย เอา700นะครับ700 บาท พระกุนะครับเป็นพระผงลงกุนะครับกุแบบนี้นะดูง่าย พระ ไม่รู้นะไม่รู้ที่นะแต่ดูจากน่าจะเป็นทางกรุงเทพนะครับเอา ไป800แล้วกันนะเอา800แจกแม่ครัวปี62นะครับ ออกจากวัด300เนื้ออัลปาก้านะฮะพร้อมกล่องเอาไป400 บาท เนื้ออัลปาก้า400 บาท หลวงพ่อแพรปี37นะเหรียญนั่งพานหลวงพ่อแพรปี37เหรียญนั่งพานหลวงพ่อแพรปี37เอา400 บาทนะครับ สังฆจายวัดปราสาทหลังอูมนะฮะหลังอูมเอา 1,200 บาทนะครับวัดปราสาทปี06พระสังฆจาย ปี06 1,200 บาท หลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดปี41นะครับ อาจารย์นองปลุกเสก หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะอาจารย์นองปลุกเสก แล้วก็เสมานะ อาจารย์นองนะครับอาจารย์นองปี41สวยๆเป็นลุงเลยเอาสัก500นะ500 บาท ครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัย เอา500 บาทนะครับ500 บาท <coughs> สมเด็จโต ปี05วัดเมืองสมเด็จโตวัดเมืองปี05เนื้อว่านนะครับ ออกวัดเมืองปี05 2505เอา500 บาทนะครับ พระสวยมาก <coughs> เหรียญมหาปราบหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวปี57เนื้ออัลปาก้า2เหรียญ คู่นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาท สมเด็จวินิตนะครับหลวงปู่เหรียญปี2497หลังยัน เอา700 บาท
เบาๆเขาไล่พระอยู่
สมเด็จวินิตนะครับหลวงปู่เหรียญเอา700 บาทรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับออกจากวัด มีหลังพระพุทธปี66 65นะครับ นั่งกระดานปี61หลังสังไสศิลป์ โต๊ะหมู่ใหญ่ ปี65นะครับภาพสีทอง แล้วก็รูปถ่าย ปี62นั่งกระดานนะเอาบานละ400 บาทนะครับบานละ400อยู่4บาน เอาบานละ400 บาท ใครสนใจนะ ตรงไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ